สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับสีสันไม่สวยไอเสือดาวนะครับตัวนี้ ลายเสือดาวเครื่องแรงๆนะครับคันนี้ เครื่องดีไม่ควันไม่ไอนะครับระบบเกียร์ดี อ่ามีรั่วซึมบ้างนะครับ สีสันไม่สวยขายตามสภาพนะครับสีสีตัวรถดีนะครับแต่ว่าเปลือกภายนอกไม่ค่อยสวย ไฟหน้าไม่มีอุปกรณ์ภายนอกนะครับดันดินแรงดีครับกำลังดี อุปกรณ์ให้สามชิ้นเลยนะครับราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับแถมโรตารี่อีกหนึ่งตัวนะครับโรตารี่ก็หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสองนะครับเป็นของคูโบต้า โฟวินดีนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้มาหารับจ็อบดันดินพิเศษสักหน่อยนะครับ ใครจะติดต่อว่าจ้างรับ ให้เช่านะครับให้เช่ารถไถ ต่อเช่าได้นะครับ ถ้ายังไม่มีเงินซื้อเอาไปเช่ารับจ้างก่อนได้นะครับวันนี้ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือใครชอบสวยๆนะครับคันนี้เก็บสภาพอุปกรณ์หน้าหลัง สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับเช็คบูทเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หางก็เป็นตาช้างนะครับ ถ้าไม่ปรับสภาพนี่ราคาถูกๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับอุปกรณ์ก็สามชิ้นเลยนะครับไปด้านผ่านสาม ไอ้ไปด้าน แล้วก็ผ่านห้านะครับแล้วก็โรตารี่นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ